สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรถกระบะแต่งซิ่งกันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเขาทำสีมาใหม่หมดเลยทั้งในห้องเครื่องแล้วก็รอบคันนะครับมันก็เลยจะทำให้ใช้เครื่องวัดสีไม่ได้เพราะว่าชิ้นนี้ก็เปลี่ยน part มาด้วยเปลี่ยนเป็นคาร์บอนมาหมดเลยก็จะต้องใช้เครื่องนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องมาดูน็อตเอานะครับซึ่งน็อตเนี่ยบางทีมันก็อาจจะต้องแกะมาแล้วนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้ก็คือเป็นน็อตที่แกะมาเพราะว่าเขาเปลี่ยน part มานะครับวิธีดูนี่ก็คือดูได้แค่โครงสร้างด้านในนะครับพวกเม็ดอาร์คนะครับจุดนี้นี่จุดนี้จุดนี้นะครับคันนี้ก็ถือว่าเดิมๆครับคานก็ไม่ได้มีรอยยับยุยี่อะไรนะครับเพียงแต่ว่ามีรอยทำสีมา เป็นรอยพ่นสีมา ข้างในนะครับห้องเครื่องซุ้มล้อแล้วก็ข้างในด้านในนะครับ พ่นสีมาหมดเลยก็อุปกรณ์นะครับพวกเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ก็แต่งมาใหม่หมด นะครับหม้อน้ำนี่ก็เปลี่ยนใหม่คานด้านล่างนะครับเขาพ่นสีเป็นสีแดงมาไล่มาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็ ถือว่าใช้ได้ครับร่องรอยนะครับ เดิมๆรอยหยักรอยอะไรนะครับยังคล้ายๆเดิมอยู่ผมว่าคันนี้ไม่ได้มีชนหนักอะไรนะครับ รอยตรงนี้ก็เป็นน็อต ที่แกะแล้วก็เปลี่ยน part มานะครับอันนี้เป็นตัวยึดฝากระโปรงนะครับตอนนี้คันนี้ไม่ได้ใส่ใส่ฝากระโปรงมานะครับกระจกยังเป็นกระจกเดิมนะครับเพราะว่ามีโลโก้ เอ ซี จี Automotive นะครับประตูนี่เปลี่ยนมานะครับ ภายในก็ยังสวยครับภายในค่อนข้างโอเคเลย